แต่อันนี้ดูเดือดมากนะ
แกะเลยพี่
สุดท้ายเท่าไหร่อ่ะสุดท้าย
พี่บอยให้ก๊อฟหน่อย
แพงจริงนะเนี่ย
ให้ก๊อฟหน่อยพี่
ผมนึกว่ามีผิวไฟอ่ะ ที่ไม่มีผิวเลยมีแต่สนิม
ก๊อฟต้อง วันนี้ต้องจ่ายค่าบ้านเลยพี่ เมตตาหน่อยหน่อยนะพี่
อ่ะสุดท้ายเท่าไหร่ขอสุดท้ายเลยเท่าไหร่ เดี๋ยวแกะดูแพงมากนะเนี่ย
พี่บอย เดี๋ยวมีอะไรแหนถึงกันอีกพี่เมตตาน้องหน่อย
คือซื้อไปก็ขายไม่ได้อ่ะพูดตรงๆ อ่ะลดคำหนึ่งอ่ะ ผมจริงๆจริงๆเพราะว่าพอมันไม่เชื่อมหูเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะ
พี่บอย
แต่โอเคมันไม่ได้เชื่อมตั้งแต่แรก
ใส่ตลับเพชรก็ไม่รู้เลยพี่
ผมไม่เคยทำตลับพระ
เอาจริงเหรอพี่
ผมไม่เคยทำตลับเลยผมใส่ถุงพลาสติกผมใส่ถุงใส่ไม่เคยใส่กรอบตลับเลยมีแต่เล่มพลาสติกอย่างเดียว
อ้าว
ไม่มันเป็นสนิม
อืม
ตอนแรกยังคิดว่าไม่เป็นสนิมข้างล่างล้างไม่ได้เลยล้างไม่ได้เขียวหมดคำเดียวลดคำหนึ่งเอา
มันจะได้แบบเป็นตัวเลขกลมๆนะพี่นะ
ตัวเลขกลมๆอ่ะ800,000นะเลขกลมๆ
ร้านเพื่อนนะพี่นะ
อ่ะ900,000แล้วกันนะ
970,000แล้วกันพี่ ให้พี่
950,000แล้วกันเอาง่ายๆ
โอเคพี่
950,000โอนไหมหรือว่า
โอนได้พี่ไม่มีปัญหา
เอา950,000นะครับ เหรียญนิรันตรายดีแค่คมมันไม่ได้ใช้แหละเพียงแต่ว่า
สวยสวยพี่เจ้าของเก่าซื้อมา10,000 คนที่เอามาขายผมเนี่ยซื้อแค่10,000เดียวเอง
ดีแล้ว
ผมก็ซื้อเขาหลายแสนนะ
ดีแล้วจะซื้อเท่าไหร่ผมไม่ว่าแล้วครับผมอยู่ที่นี่เหรียญนี้ครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นไว้ว่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นี่ เหรียญนิรันตรายนะครับกัตถะนิโลคันตราย อันนี้คือเหรียญสุดยอด ของเหรียญที่โคตรหายาก
โคตร
แต่จริงๆผมมีอยู่ 5-6 เหรียญแล้ว บอกโคตรหายากแต่ผมมี 5-6 เหรียญแล้วนะ
แล้วพี่ไม่ขายเลยมันไม่มีออกมาเลย
ตอนนี้ผมมีอยู่ 5-6 เหรียญครับไม่ใช่ว่าโคตรหายากโคตรหายากจริงๆครับแต่บังเอิญว่าผมชอบนะก็เก็บไปเรื่อย